เฮ้ย ฉันละเบื่อแกจริงๆนะมอลลี่ อืม เอ็งแรงเยอะจริงๆคนจะพักผ่อนชวนเล่นอยู่ได้ เฮ้ย ทำอะไรก็ไม่ได้พ่อแม่ก็ดุ อืมรักแมวเด็ก นึกแมวแก่อุ้ยลืมแมวผู้ใหญ่ดูดิอืมจานอยากให้แม่เผลอนะ ไปดูใครดูตาฉันบ้างอืมนี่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 ตาฉันเลี้ยงนี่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 อืมเสร็จเราเสร็จเรา บอกโหแล้วนะบอกโหแล้วนะ เอ๊ะนะอย่ามาทุบหน้านะ ไปไปเอาไปเอาไปฉันจะพักผ่อนแล้วอีเบื่อ ไปเลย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 มันจะพักผ่อน ผม ดู Netflix ดีกว่า สบายใจกว่า เบื่อแมวเด็ก มันเลยนะมาจัดดอกไม้ให้แม่ แม่ว่าสวยไหมคราวหน้านะมอลลี่จะจัดให้สวยวันนี้อีกนะแม่ คอยดูดี แม่ขับรถดิแม่ขับรถเดี๋ยวมอลลี่ดูทางนะ เฮ้ยผมละเบื่อ นอนดีกว่า